หัวใจสำคัญของเทคโนโลยีรถจักรยานยนต์ คือเครื่องยนต์ที่เป็นขุมพลังความแรง ESP Enhanced Smart Power หัวใจสำคัญของความแรงยุคใหม่ สุดยอดเครื่องยนต์ 4 จังหวะ 125 ซีซี ที่รวมเทคโนโลยีล้ำหน้าไว้ในหนึ่งเดียว Intelligent Low Friction ครั้งแรกจาก Honda สุดยอดเทคโนโลยีลดแรงเสียดทาน ออกแบบชิ้นส่วนภายในทั้งระบบให้กระทัดรัด ลดการสูญเสียพลังงาน เครื่องยนต์ทำงานราบรื่นทั้งระบบ ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำ Built-in Liquid Cool เพื่อทำให้การส่งกำลังดีเยี่ยมเต็มประสิทธิภาพ ระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงแบบหัวฉีด PGM-FI พร้อมห้องเผาไหม้ออกแบบใหม่ ให้การเผาไหม้สมบูรณ์แบบ ประหยัดน้ำมันสูงสุด สมรรถนะแรงเต็มซีซี เร้าใจถึงขีดสุด ESP Enhanced Smart Power สุดยอดขุมพลังความแรงในรถจักรยานยนต์ Honda Click 125i ใหม่